พลังแปลงความลับของนักรับรู้ สำหรับผู้ที่มีจิตใจละเอียดอ่อน การเรียนรู้ที่จะแปลงพลังแทนการดูดซับพลังงานทางอารมณ์ของผู้อื่น เป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งนักรับรู้เอมพาธมักจะรู้สึกถึงอารมณ์และพลังงานของผู้คนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง หากไม่สามารถแปลงพลังงานเหล่านี้ได้ พวกเขามีความเสี่ยงที่จะถูกครอบงำหมดแรง หรือหลงไปกับกระแสอารมณ์ของคนอื่น กุญแจสำคัญในการแปลงค่าพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ อยู่ที่การรับบทเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางและรักษาความเป็นกลางทางอารมณ์ ไม่ผสมผสานหรือยึดติดกับสัมภาระทางอารมณ์ของคนอื่น การแปลงพลังงานคือกระบวนการเปลี่ยนพลังงานทางอารมณ์ที่เป็นลบหรือหนักหน่วง ให้เป็นสิ่งที่เป็นบวกและเป็นประโยชน์ แทนที่จะดูดซับและเก็บอารมณ์ของคนรอบข้าง ซึ่งอาจนำไปสู่ความเหนื่อยล้าและความสับสนทางอารมณ์ คุณเรียนรู้ที่จะส่งต่อพลังงานเหล่านี้ ในทางที่ส่งเสริมสุขภาพที่ดีของคุณเอง และประโยชน์ส่วนรวม ทักษะนี้ช่วยให้คุณรักษาสมดุลทางอารมณ์ได้ ในขณะที่ยังคงให้การสนับสนุนและความเข้าใจแก่ผู้อื่น ขั้นตอนแรกในการเรียนรู้การแปลงค่าพลังงาน คือ การเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลาง ซึ่งหมายถึงการรับรู้และยอมรับอารมณ์และพลังงานที่มีอยู่ในสภาพแวดล้อมของคุณ โดยไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นส่งผลโดยตรงต่อสถานะทางอารมณ์ของคุณ ในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลาง คุณสามารถสังเกตเห็นได้ เมื่อมีคนกำลังอารมณ์เสีย วิตกกังวลหรือทุกข์ใจ แต่คุณไม่ปล่อยให้อารมณ์ของพวกเขาครอบงำคุณ หรือกำหนดความรู้สึกของคุณ แทนที่จะปล่อยให้ความรู้สึกของพวกเขาครอบงำคุณ คุณสังเกตสถานการณ์ทางอารมณ์ของพวกเขา ด้วยความเห็นอก เห็นใจและความเมตตา แต่จากจุดที่เป็นกลางทางอารมณ์ การรักษาความเป็นกลางไม่ได้ หมายความว่าคุณขาดความเห็นอก เห็นใจหรือขาดความเมตตา แต่มันหมายถึงว่าคุณรักษาขอบเขตที่ดีต่อสุขภาพ ระหว่างตัวคุณกับอารมณ์ของผู้อื่น คุณสามารถให้การสนับสนุนและความเข้าใจได้ โดยไม่ต้องเข้าไปพัวพันกับความวุ่นวายทางอารมณ์ของพวกเขา การเป็นกลางนี้ช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงหลุมพรางของการยึดติดกับปัญหาทางอารมณ์ของผู้อื่น ซึ่งอาจนำไปสู่ ความทุกข์ส่วนตัว และการสูญเสียความชัดเจนทางอารมณ์ของคุณเอง นี่คือแนวทางปฏิบัติในการแปลงพลังงาน คุณรับรู้และยอมรับ เริ่มต้นด้วยการรับรู้ เมื่อคุณกำลังรับพลังงานทางอารมณ์ของผู้อื่น ยอมรับอารมณ์เหล่านี้ โดยไม่ปล่อยให้มันกำหนดอารมณ์หรือสภาวะจิตใจของคุณเอง กำหนดขอบเขต สร้างและรักษาขอบเขตทางอารมณ์ที่ชัดเจน เข้าใจว่าในขณะที่คุณสามารถให้การสนับสนุนและความเข้าใจได้ คุณไม่จำเป็นต้องดูดซับหรือแบกรับภาระทางอารมณ์ของผู้อื่น ฝึกสติ ใช้เทคนิคของการฝึกสติ เพื่ออยู่กับปัจจุบันขณะและมีสติ สิ่งนี้อาจรวมถึงการฝึกเช่นการหายใจลึกๆ การทำสมาธิ หรือการสร้างภาพในจินตนาการที่ช่วยให้คุณไม่ยึดติดกับพลังงานทางอารมณ์รอบตัวคุณ ส่งต่อพลังงานบวกบวกบวก เปลี่ยนพลังงานทางอารมณ์ใดๆที่คุณรับรู้ให้เป็นการกระทำหรือความคิดเชิงบวก ตัวอย่างเช่น หากคุณรู้สึกถึงความคิดด้านลบ คุณอาจจะเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่ความกตัญญูหรือมีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ปลดปล่อยและกลับสู่ศูนย์กลาง หลังจากมีปฏิสัมพันธ์กับสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ใช้เวลาในการปลดปล่อยพลังงานที่เหลืออยู่ เข้าร่วมกิจกรรมที่ช่วยให้คุณกลับสู่ศูนย์กลางและเชื่อมต่อกับความสงบและสมดุลของคุณเอง ดูแลตนเอง มีส่วนร่วมในกิจกรรม การดูแลตนเองที่เติมเต็มและฟื้นฟูพลังงานของคุณเองเป็นประจำ สิ่งนี้อาจรวมถึงกิจกรรมทางกายภาพ งานอดิเรก หรือเพียงแค่ใช้เวลาในสภาพแวดล้อมที่บำรุงและฟื้นฟูความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ของคุณ ด้วยการนำแนวทางปฏิบัติเหล่านี้ไปใช้คุณสามารถพัฒนาความสามารถในการแปลงค่าพลังงานแทนการดูดซับพลังงานทางอารมณ์ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยรักษาสุขภาพทางอารมณ์ของคุณเอง แต่ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการสนับสนุนผู้อื่นโดยไม่สูญเสียตัวตนไปกับปัญหาของพวกเขา การเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางช่วยให้คุณรักษาความชัดเจนและมุมมอง มันช่วยให้คุณตอบสนองต่อผู้อื่นด้วยความเห็นอก เห็นใจและความเมตตา ในขณะที่รักษาความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ของคุณเองไว้ได้ ความสมดุลนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพ และความยืดหยุ่นทางอารมณ์ของคุณเอง ท้ายที่สุดแล้ว การเรียนรู้ทักษะการแปลงพลังงาน ช่วยให้คุณเป็นแหล่งของอิทธิพลเชิงบวก และการสนับสนุน แทนที่จะเป็นภาชนะสำหรับภาระทางอารมณ์ มันช่วยให้คุณมีสติและมีประสิทธิภาพในการปฏิสัมพันธ์ของคุณ ในขณะที่มั่นใจได้ว่าสุขภาพทางอารมณ์ของคุณเองได้รับการปกป้อง Matrix Education จิต Oneness แปลและเรียบเรียง